กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนจ้ายายหวีพาเลาะ LIFESTYLE มีมาเลาะป่าเลาะเขาจ้าทุกคนยายหวีมาพ้อเห็ดเผิ้งหวานทุกคน เห็ดเผิ้งหวานออกแล้วจ้านี่ทุกคน มีดอกหนึ่งอยู่นี่ทุกคน แต่ว่าอีกดอกหนึ่งก็ไอ้นี่ ไอ้อิหยังก็ทากกินจ้าทุกคน มาเบิ่งดอกนี่เนาะ No more เหรอเดีย No more เหรอ นี่จ้าดอกหนึ่งยายดอกนี้ยายหวีคงจะไม่เก็บไปนะทุกคนนี่เห็นบ่เดียคงมา Schnecke gefressen เดียทากกินทุกคน ทากกิน แต่ว่าอีกป่าหนึ่งที่ยายหวีไปบ่ทันเกิดจ้าทุกคน I see jedem Jahr der wenn Sommer Style Pit diese ยายหวีเก็บไว้จ้าบ่เอาอันนี้ Looking around ดิเดีย maybe come.
Family, family, family.
Nein Lechnet komm guck mal hier tut er inside my เอาเดี๋ยว you want ไหม this one or the leave there leave them there เนาะ
Yeah.
โอเค มีดอก เดียวทุกคน มีเด็กเดีย take picking.